ช้ามาแทนที่จะพูดเรื่องดีๆ เองก็บ่นทุกวันเลยฮะจะบ่นอะไร
นั้นน่ะสิ
อ้าวพี่กฐินคนเราเกิดมานะฉันก็น้อยใจนะในบุญวาสนานะ
นักหนา เอา
ว่าพวกเราเนี่ยทำไมเกิดมานะไม่เห็นร่ำรวยเหมือนคนในเมืองเขาเลย
คุณทอง
เราเนี่ยต้องเกิดมาเนี่ยยากจนลำบากเนี่ย
เออ
หาเช้ากินค่ำกว่าจะหาเงินได้สักร้อยบาทเนี่ยโอ้โหเหนื่อยแทบขาดใจเลยอะ
เอา
เหนื่อย
คนเรานะมันเลือกเกิดกันไม่ได้
เออ
แต่ว่าเราเนี่ยก็เลือกที่จะใช้ชีวิตได้
เอ้า
พ่อกับแม่น่ะเขาไม่ได้ทิ้งสมบัติไปให้ แต่เขาก็ทิ้งวิชาความรู้ไว้ให้นี่
จน
อืม
พี่นี่เป็นหม้อยานะ นี่หม้อยาเทวดาเนี่ยสู้พี่ไม่ได้เลย
โอ้ย แกนี่คุยจังเลยหม้อยาอย่างงนหม้อยาอย่างนี้มันดีตรงไหนวะแกลองคุย
เอา
อ้าวนี่อย่าดูถูกฝีมือปรุงยาของพี่นะ
หน่อย เป็นไงเป็นไง
เอาเอาอยากคุยแล้วก็คุยมาเลย
เดี๋ยวจะคุยให้ฟังสักหน่อยนี่รู้จักไหมไอ้บิ๊กอะ
เออ มันมีไล่บิ๊กนะไอ้บิ๊กไหน
ไอ้บิ๊กวังน้อยอะ
พวกของนางเอกลิเกเลย
เออคงงั้นมั้ง
โอ้นั่นแหละ
นี่นี่
ไอ้บิ๊ก
ทางบ้านเนี่ยเหรอ
เออไอ้บิ๊กคนข้างบ้านน่ะ
เออ
นี่จะบอกว่าได้ข่าวได้ข่าวว่าเมียตีซะเป็นอัมพาตไปแล้ว
เอา
เอาแล้วไปตีมันเรื่องอะไรแล้วนะ
มันไม่ค่อยอยู่บ้านเลยเสีย
ยี่พ่ายไอ้บิ๊กสั้นจอนไปตีบิ๊กมัน
เออ เออ
สงสัยเมียจับได้แหละ
โอ้
อืม
เมียตีซะเป็นอัมพาตเดินไปไหนไม่ได้
แล้วยังไงแล้วมาหาแกเลย
เดินไม่ได้
เออนี่พี่เลยปรุงยาไปให้กินเพราะมันเป็นอัมพาตนี่มันนอนบนเตียงจะเข้าห้องน้ำนี่ต้องให้คนนี่พยุง
โอ้
เอ้า
พยุงไปขี้ไปเยี่ยวที่ห้องน้ำนะ
โอ้โหลำบากเลย
น่าสงสาร
พี่ก็เห็นใจเมียมันนะเนอะ
เออ
เลยปรุงยาไปให้กินสองอาทิตย์เท่านั้นแหละ
ไอ้บิ๊กเดินไปเข้าห้องน้ำเองเลย
ขี้เยี่ยวแม่งบนเตียงอะเออ
ฝากบอกให้บิ๊ก
เดินไม่ไหวแล้ว
เลิกแดกเถอะ
นี่นี่
มันจะตายซะ
พี่เนี่ย
ทำไม
โอ้ยไม่ต้องมาปรุงยงปรุงยาหรอกนี่สมัยนี้เนี่ยเขาทันสมัยแล้วพวกเรื่องกระดูกกระเดี่ยวไข้ข้อผิวผมเล็บนี่เขาต้องกินนี่เลยออเนตคอลลาเจน
ทำไม อะไร
เฮ้ยออนเนตนะนะ
นี่แกนี่โอ้โห
เอา
บ้านนอกเนี่ยอยู่แต่ในป่าในเขาไม่รู้จัก
ก็มันสูตรโบราณเลยนะ
โอ้ยโอ้ยนี่สมัยใหม่แล้วเนี่ยรู้เปล่า
อะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
ออนเนตมัน
ออเนตคอลลาเจนนี่เขามีหมดเลยนะ
มันมียังไงบ้างเล่า
เอ้าคนเราต้องดูแลสุขภาพใช่ไหมล่ะ
อ่ะกูเข้าใจ
ความงามนะมันเป็นสิ่งสำคัญนะ
อ่ะถูกถูก
แต่ว่าออเนตเนี่ยเขามีสามสูตรนะที่กูได้ยินมาเนี่ย
สูตรไหนบ้างแล้ว
เอาสูตรแรกเลยเพิร์ลคอลลาเจนพัท
เพร์ลคอลลาเจนพัดมันช่วย
สูตรนี้เนี่ยไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นด้วยใส่ผสมกับอะไรก็ได้
เอาล่อแล้วมันแก้อะไรได้แล้ว
เอามันช่วยบำรุงพวกไขข้อไง
อ๋อไข่ข้อ
ไขข้อผิวผมเล็บถ้ากินเนี่ยจะเดินเก่งแบบนี้เลย
<laughs> ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน
เนี่ยอันนี้คือกินไปแล้ว
โอ้อันนี้กินไปแล้ว
แต่ว่าถ้าเป็นวัยรุ่นน่ะถ้าเป็นแบบนอนน้อยนะ
ไปดูดี อืม
มันถามว่าอะไรไม่เกี่ยวกันเหรอมันต้องใส่
แล้วมันเกี่ยวที่ที่ฉันพูดเนี่ยเนี่ยถ้าเกิดเราเนี่ยเดี๋ยวต้องเข้าป่าตัดฟืนเนี่ยเจอแสงแดดใช่ไหม
เออ เออ แสงแดด
เออต้องกินไอ้นี่เลย
อะไร
รสฟุตพัน
ฟุตพันนี่
ใช่รสฟุตพันเพราะว่าเดี๋ยวหน้าเป็นสิวผิวมันน่ะ
อ๋อ
โอ้ไม่ดีเนาะน้องกินฟุต
เออแต่ว่าถ้าคนนอนน้อยเนี่ยกลัวผิวจะโทรมเนี่ยต้องกิน
เออ
ตัวไหน
ออนเนตรสพีช
อ๋อ
ออเนตรสพีช
อ๋อ
ฉันก็เก็บตังค์อยู่เดี๋ยวจะไปซื้อเขามีโปรโมชั่นพอดีเลย
ยัง เออเออถ้าซื้อดีก็ซื้อมาเพื่อผีบาง
เอ้า
เอา
แล้วให้ซื้อเพื่ออะไรนะแกจะไม่จ่ายตังค์เลยไงเนี่ย
เออของฟรีเอามาก่อน
เฮ้ยแต่เขาว่าคนเราเนี่ยเว้ยมันต้องแสวงหาความรวย
เอ้ามันก็ต้องสิ
ไอ้ความรวยนี่มันต้องเข้าข้างเราสักวันนะเว้ย
กูคิดไว้ตลอดเลยนี่จะปรุงยาเนี่ยเป็นหม้อยานะไม่มีวันได้รวยแน่พี่กฐิน
เออ
โอ้
เออ
ย
อ้าว
ก็ไม่เห็นจะลำบากก็ห้ากินไปวันๆเนี้ยก็อยู่
ฉันนะ
ใช่
ได้
คิดไว้แล้วคิดไว้แล้วเดี๋ยวจะไปซื้อนี่เลย ลอตเตอรี่
เฮ้ย
ใกล้ๆวันที่สิบหกแล้วเนี่ยฉันจะไปซื้อไว้สักสองใบถ้าถูกขึ้นมานะ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่แล้ว
สิบสองล้านนะพี่กฐิน
โอ้โห
สิบสองล้านนะใช้ไม่หมดเลยนะ
สิบสองล้าน
แล้วถ้าเกิดมึงได้สิบสองล้านจะเอาตังค์ไปทำอะไรวะ
นี่กูคิดไว้แล้วถ้าได้มาสิบสองล้านนะ
อืม
ที่แถวนี้เนี่ยเดี๋ยวกูจะไปกว้านซื้อให้หมดเลย
เที่ยวเนี้ยนะ
เออ
ตั้งแต่บางค้าไปเลยอะ
ใช่
มึงจะทำอะไรวะซื้อที่
กูจะขุดบ่อเลี้ยงออนเนตคอลลาเจน
เฮ้ย พายมันเลี้ยงได้ที่ไหน
เดี๋ยว
ไม่ใช่อันนั้นเดี๋ยวมีตังค์เดี๋ยวไปซื้อ
แล้ว เออ
เออ
เออจะขุดบ่อเลี้ยงกุ้ง
โอ้โห
อ่า
ไอ้ทอง
นี่ใครทำก็รวยนะแกเคยได้ยินเปล่าเลี้ยงกุ้งอ่ะ
นี่กูจะบอกให้
ผมว่ากำไรดี
เพราะสายพันธุ์น่ะเล็กๆน้อยๆนะขายได้หมดเลย
มึงเลี้ยงไม่เป็นเนี่ยจะตายคาบ่อทั้งหมดกูไม่เลี้ยงหรอกกุ้งมันเลี้ยงยาก
เอา
ถ้ากูถูกเออ
ไม่เลี้ยงกุ้งเหรอ แล้วมันจะเลี้ยงอะไรเหรอ
ถ้ากูได้ตังค์สิบสองล้านมาเนี่ยกูจะซื้อเป็ดเว้ย กูซื้อเป็ดเลย
มึงจะกินคนเดียวหมดเหรอเป็ดอ่ะ
กูไม่ได้ซื้อมาแดก สิบสองล้านนี่กูซื้อมาเลี้ยง เลี้ยงเป็ดเอาไข่ไข่ได้เท่าไหร่เดี๋ยวมึงรู้เป้ารวยไตห่า
โอ้โห
เออไข่เป็ดก็แพงอยู่
เฮ้ย เดี๋ยวไอ้ทิ้ง
เออ
สิบสองล้านนี่มันซื้อเป็ดหมดเลยเหรอ
เอากูซื้อหมดเลยไม่ให้เลือเลย
โอ้โหแล้วมันจะกี่หมื่นตัววะนะ
เยอะแยะวะเออ
โอ้ยก็รวยนะ
แล้ว เออมันจะเอาเป็ดมึงไปไว้ที่ไหนแล้วเนี่ย
เอาเอาไว้ในบ่อกุ้งมึงไง
อ๋อเอ้ย เอามึงนี่ยังไงเนี่ย
เอาทำไมเล่า
นี่บ่อกุ้งนี่กูลงทุนขุดนะเนี่ยสิบสองล้านแทบหมดตัวเนี่ย
ก็กูก็รู้ รู้แล้ว
แล้วทำไมเป็นเพื่อนมักง่ายอย่างนี้ล่ะเอาเป็ดมึงมาลงบ่อกุ้งกูเป็ดมึงไม่กินกุ้งกูหมดเลยเหรอ
พายตั้งแต่บางค้ายังปากน้ำโจโลแล้วมึงซื้อไปหมดแล้วที่กูจะเอาเป็ดไปไว้ไหน
เอามันก็ไปซื้อที่ที่อื่นสิ
เอาที่อื่น
แล้วมันจะเอาเป็ดมึงมากินกุ้งกูได้ยังไงเล่า
เอามึงก็สั่งให้กุ้งมึงดำน้ำไปเซ
แล้วกุ้งบ้านมึงไม่ให้ใจไง
เอาถ้าเกิดมันขึ้นมาให้ใจโดนเป็ดกูแดกก็สวยไปไง
เอามึงมักง่ายแล้วเพื่อนแบบนี้นี่กูไม่คบแล้วนะไปเลยมึงออกจากบ้านกูไปเลยเนี่ย
ทำไม มึงไล่ใคร
นี่ถ้ามึงไม่เอาเป็ดออกจากบ่อกุ้งกูนายทิ้ง
ทำไม
พรุ่งนี้นะมึงไม่ต้องไปเลยพรุ่งนี้เล่นที่ไหน
อัมพวา
อัมพวามึงไม่ต้องไปเลยไม่ต้องมาให้กูเห็นเลย
กูไหลออกเลยอะไหลออก
มึงหัวหน้าจริงไหมเนี่ยมึงมาถามหางานพรุ่งนี้เนี่ย
เอา ก็กูงานเยอะก็มีหลงลืมบ้าง
มันไม่ไม่ใช่หรอก กูฝากไว้หน่อยเป็นไรแล้ว
ไม่ต้องมากๆเลย
มึงกับกูตายกันไปข้างแล้วเออ
ก็ตัดขาดจากการเป็นเพื่อนไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว อะไรพี่หาเรื่องเหรอ
เออ เออ
กูมั่นไส้มันนะทำไม
เนี่ย
อ้าวแกทะเลาะกันทำไม
ก็เนี่ยก็ดูมันนี่ใช้ไม่ได้เนี่ย
ฉันถามก่อนแก
เออ
ไม่
ซื้อลอตเตอรี่ยัง ลอตเตอรี่ยังฮะ
พนม
เฮ้ยเร็ว
เริ่มเรียกกูไอ้เบลแล้ว
เออ
มันชื่อไอ้ทิ้ง
เออ
โอ้โหลูกไอ้พ่อเฮีย ลูกไอ้พ่อ
เอา
ลูกพ่อคนเนี้ย
เนี่ย
พอพอเลยนี่
มึงเอาลูกกูไปทำไมเนี่ย
ทั้งคู่ คุณทองบุญทิ้งเองซ่องคนนี้ไร้สาระจริงๆเอาไปแยกย้ายกันไปทำมาหากิน
หล่อจริงๆเว้ย
ไปไปไป
เดี๋ยวพี่น่ะจะไปส่งยาที่ท้ายหมู่บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กระทินนี่ตื่นเช้ามานี่ฉันยังไม่ได้กินข้าวกินปลาเลยเนี่ย
เออเดี๋ยวพี่ไปทำกับข้าวแล้วก็จะตามไปส่งเองส่งคนไปตัดฟืนและเตรียมมาไปค่ายแล้ว
เออเจอกัน
นี่
เดี๋ยวเอาไปส่ง
ฉันตัดปืนนี่อยู่ตรงนี้เนี่ยไม่กี่โลเนี่ยข้างหน้า
อ่า
เออ
เนี่ย
อ่าอ่า
เดี๋ยวพี่เอาข้าวไปส่งนี่เจ้าภาพเอาลาดหน้ามาเดี๋ยวเอาไปให้ร้อนๆเลย
อ๋อจริงเหรอ
เออ
แม่แกนี่ไม่